พี่น้องเอ้ย นี่หม่องที่สูงแล้ว นี่ยังบ่ได้ครึ่งของสวนที่ย้ายเข้ามาในบ้านนั่นเด้พี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังว่าติทาสีนี่ก็บ่ได้ทาสิเฮ็ดใหม่ก็บ่ได้เฮ็ดคาแต่ฝนตก บัดทีนี้เบิ่งนี่ ผักแพรวผักแพรวยายลินให้ส่งมาให้ หมู่ส่งมาให้เด้อนี่พี่น้องหมู่ยูทูบเบอร์ส่งมาให้ยายลินเลาอยู่พอร์ตสมัธ เลาส่งมาให้ข้อย โอ้ยสิเริ่มเป็นแมงแล้วเด้นี่ต้องเอายามาฉีดแล้วนี่ นี่แหละเอาเข้าบ้านก็เป็นแมงซิเลยพี่น้องเป็นเพลี้ยขาวๆเนี่ย บ่ค่อยมีเวลาสิได้มาเบิ่งเอา ต้นหูเสือ เอาเข้ามา ก่อนหมู่เลยนี่ นี่เห็นบ่ใบเริ่มพันกันแล้วเห็นบ่นี่ ลูกติล่ะ หอมหอมยำแหนมนะพี่น้องเนาะ นี่ผักหนอกกำลังติดพี่น้อง ผักหนอกข้อยได้สามสี่กระถางอยู่เดะล่ะ ผักหูเสือเอาใส่กระถางเดียวก่อน เดี๋ยวค่อยแยกออกไอ้ซัมเมอร์ปีหน้า สปริงค่อยแยกออกพี่น้อง โอ้ยซูนก็บ่ได้หอม อันนี้เห็น ต้นจันผา หนามแหลมๆเด้นี่ไอ้หมู่ซื้อให้อั่น เป็นของขวัญวันเกิดข้อยก็เลยยกขึ้นมาซะยกเข้ามาซะ ข้อยสิไปซุกไว้แก่ใดบุนี่พี่น้อง เฟื่องฟ้ากับหม้อข้อยก็ ยังบ่ทันได้แยกดอกเพราะว่า ใส่กระถางน้อย พู้นน่ะกระถางเดียวมีอยู่สี่ห้าหน่อ สองกระถางเด้นี่พี่น้องแต่ว่ามามีประมาณสิบต้น ออกหน่อดีคัก ซื้อมาจากไอ้ลิดเดิลนะห้างลิดเดิลมันสิกินใบได้บ่ มันสิขมบ่นี่ กล้วยใบด่างเด้ด่างเองเด้พี่น้อง กำลังเฮ็ดอยู่เมืองไทยเนาะดอกเฟื่องฟ้าคือกัน ดอกโลนแล้วนี่ โลนโลดสู ทั้งตากบักพริก ตากบักพริกกับบักเขือเครือ ดอกคริสต์มาส ออกก่อนคริสต์มาสเอาวะ คือบ่ฟื้นเนาะค่ะ เงาะอยากออกดอกคักเห็นบ่นี่ต้นละดอกสองดอก พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ตัดไอ้กุหลาบ เอาเลื่อยล่ะเว้ยเอาเลื่อยไฟฟ้า เอาเลื่อยตัดง่าไม้กิ่งไม้แล้วจัดการบรูดทีเดียวตัดฮอดลวดว่ะ อืม พู้นยังบ่เอาเข้าบ้านอีก ข้อยต้องเอาอิหยังก็ ว่านหางจระเข้ แยกออกจากไอ้ลูกน้ำ ต้องถ่ายกระถางออกอีกมันหนักข้อยยกบ่ไหวข้อยปวดเอว ผักเกษตรเอาเข้ามาแล้ว เงาะเป็นดอกให้ข่อยแล้วแม่นี่แม่พี่น้องเห็นบ่เป็นหน่วยเด้เนาะแต่เลียโตนสาดเนาะสิเป็นหน่วย เบิ่งเงาะอยากเป็นหน่วยให้ข่อยพี่น้อง สิเป็นหน่วยแต่ว่า มันหนาวก่อน เบิ่ง ปลูกได้สามปีสองปีพศสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสามปีนี่สองปีสองปีครึ่ง พูนพี่น้องตัดใจที่สิเอาออกมาแบบน้อยๆ เอามาครึ่งเดียวเอามาหมดบ่ได้ดอก ไว้หม่องสูง กรีนเฮาส์กันน้อยๆนึงมันบ่อุ่นคือเก่ามันต้องเปิดไอ้ มันต้องมีฮีตเตอร์เนาะ แอร์อุ่นน่ะนะแล้วถ้าบ่มีแอร์อุ่นก็ดังไฟให้มันซุคืน แต่ว่าผู้ใดสิชนะค่าฟืนค่าไฟเนาะดีบ่ดีไฟไหม้อีก เดือดร้อนอีกข้อย ต้องทำใจแหละพี่น้องเอาเข้ามาได้อันที่ ว่านหางจระเข้อันนี้ตายก็ช่างมันปีหน้าก็เกิดใหม่นี่ กำลังเป็นดอกงามก็สิไปอีกละ ชื่นชมบ่ได้พอเดือนสองเดือน ชื่นชมอยู่สองเดือนครึ่ง เริ่มหนาวเด้นี่พี่น้องหนาวหนาว มื้อนี้เขาก็ ไอ้หม้องทำงานโทรมาแล้วโทรมาให้ ยื่นใบสมัครวันอาทิตย์ มื้อนี้วันพุธ โทรมาหาแล้วโทรมาไอ้ ให้ไป interview แล้วไปสัมภาษณ์ มื้ออื่นบ่ายสองว่าซั่นว่า หม้องทำงานเก่าเลยพี่น้องตอนนั้นก็เฮ็ดได้แค่หกเดือนโควิดมาข้อยก็เลยได้ออก ออกเป็นหยังเพราะว่าผัวข้อยย้าน มาทำนี่ต่อนี่ผัวย้าน ย้านโควิด ออกจากว่า ตั้งแต่เดือนมีนาพศสองพันสิบเก้า จนเดือนนี้เดือนนี้หยังก็ ปีกว่า เกือบพอสองปีแล้วพี่น้อง ก็จะได้กลับไปเฮ็ดงานนี่ โอ้ยสู้ต่อพี่น้องเอ้ยรถก็บ่มีขับเด้มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เขาก็สิมาเอารถไปแล้ว รถอีแดงข่อยโฟกัส Ford Focus เขาสิมาเอาไปแล้วเพราะว่ามันอายุเฒ่าแล้วพี่น้องยี่สิบเอ็ดปีแล้วอายุของรถ มันเสียภาษีแพงแล้วเวลานั้นก็ไปตรวจสภาพรถเพื่อสิ ต่อทะเบียนได้มัน เปลี่ยนอะไหล่หลาย ปีกายนี่เล่นข่อย หลายหมื่นอยู่เดะถึงเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางข้างหน้าสองข้าง แล้วก็เปลี่ยนไอ้ ท่อไอเสียใหม่แล้วก็เปลี่ยนไอ้ หม้อน้ำยาหล่อเย็นน่ะนะเขาเรียกว่า coolant เนาะ รั่วก็เปลี่ยนใหม่ แล้วทีนี้ก็แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าแบตเตอรี่บ่มีบ่ติด ขับรถไปห้างอย่างดี รถไปดับฝนตกรถดับพี่น้องสตาร์ทบ่ติด ก็เปลี่ยนใหม่ ไอ้ค่าค่า road tax น่ะ ภาษีน่ะ ภาษีถนนน่ะพี่น้อง สองร้อยเจ็ดสิบต่อปี ข้อยก็เลยว่าตัดสินใจสิซื้อคันใหม่หารถใหม่ขับ ยังตัดสินใจบ่ได้เลยว่าระหว่าง Ford Fiesta กับ Toyota Hybrid Yaris Hybrid เนี่ยพี่น้องสิเอาอันใดดี เพราะว่า มักทั้งมักมักทั้งสองอย่างชั่งใจอยู่พี่น้องเอ้ยข้อยละมักหุ่นมักหุ่น Fiesta แล้วมันงามดี เพราะว่าตอนข้อยเรียนข้อยก็เรียนขับ Fiesta เนาะ แต่ว่า Toyota Hybrid นี่ก็คือกึ่งน้ำมันกึ่งอัตโนมัติ แล้วก็อิหยังก็ไฟฟ้าแหมพี่น้อง แต่ว่าไอ้มันชาร์จในตัวข้อยก็เลยว่ามันประหยัดเพราะว่าข้อยขับรถแค่ไปเฮ็ดงานแล้วก็ขับไปซื้อของในเมืองซื่อซื่อมันบ่ไกล ก็เลยคิดว่าเอานี่แหละ ต่อไปเขาก็สิเปลี่ยนเป็นรถจากน้ำมันมาใช้รถไฟฟ้าหมดอยู่ แต่ว่าข้อยสิลองใช้กึ่งไฟฟ้าก่อน Toyota Yaris เบิ่งไว้แล้วพี่น้องหมื่นหมื่นสี่หมื่นห้าแต่ข้อยสิเอารุ่นที่มันบ่ต้องเสียภาษีเสียดายตังค์เว้ย เจ็บใจนักข้อยสิเอาพ.ศ. สิบเจ็ดนี่แหละพ.ศ. สิบหก สิบหกที่บ่มีภาษีสิบเจ็ด สิบเจ็ดนี่ก็เสียภาษีอยู่ สิบแปดก็เสียภาษีปีละร้อยสี่สิบห้าปอนด์พู้นข้อยเบิ่งแล้วข้อยก็เลยคิดว่าสิเอาบ่มีเอ่อบ่มีเอ่อบ่มี tax ดีกว่า เสียเปรียบเขา โอเคจ้ะ จะลุยต่อเลยพี่น้องข้อยสิออกไปเฮ็ดสวนก่อนซะมันสิมืดก่อนบักพริกข้อยก็รกอากลากอยู่เห็นบ่พู้นน่ะพี่น้องได้เก็บมาตากหน่อยหนึ่งแล้ว มันบ่แดงเพราะว่าฝนตกมันอากาศเย็น มีห้าชั้นได้สามได้สามชั้นแล้วก็อีกชั้นหนึ่งเป็นมะเขือเทศ โอเคจ้า อัปเดตเรื่อยๆเด้อพี่น้อง รกๆในสวน